อันนี้เป็นเครื่องปี สองพันสิบสาม นะครับ ฝาปิด micro SD card อันนี้จะขาดมาแล้วนะครับ แล้วก็มี micro SD card มาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมแผนที่นะครับ ปุ่มกดกดได้หมุนได้อยู่นะครับ ทดสอบเครื่องครับ อันนี้จะเป็นอาการเปิดไม่ติดแต่มีไฟเข้านะครับ ทดสอบกล้องมองหลัง กล้องมองหลังก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นปัญหาในส่วนของตัว ซี พี ยู board หรือ แอล ซี ดี อันนี้เดี๋ยวผมตรวจสอบให้อีกทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะนำตัว ซี พี ยู board ออกมาทดสอบกับ แอล ซี ดี ของทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นจอสำหรับใช้ในการทดสอบนะครับ เพราะว่าอาการเปิดไม่ติดสามารถเสียได้สองจุดหลักๆนะครับ สำหรับตัวนี้มีการส่งซ่อมในส่วนตัวบอร์ด ตัว ซี พี ยู board ชุดนี้นะครับ ส่งซ่อมเมื่อปี สองพันยี่สิบ เดือนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะหมดประกันของทางร้านไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะทำการเบรกวอยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบกับตัว แอล ซี ดี ของทางร้านนะครับ อันนี้หลังจากที่สลับหน้าจอมาใช้ แอล ซี ดี ของทางร้านนะครับ ก็สามารถบูตเครื่องขึ้นมาได้นะครับ อันนี้จะเป็นจอเดิมของลูกค้า ก็คือสรุปแล้วจะเสียที่ตัว backlight ของ แอล ซี ดี ชุดนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยน backlight ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เปิดเครื่องได้ปกติ ทดสอบ control พวงมาลัยนะครับ สั่งงาน ตัวควบคุมพวงมาลัยสั่งงานได้นะครับ ทดสอบการอ่านการ์ด อันนี้โปรแกรมใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมแผนที่ของ Dynawin นะครับ ปุ่มเพิ่มลด volume ใช้งานปกติครับ ยู เอส บี นี่เล่นเพลงปกตินะครับ อันนี้จะเป็นบลูทูธที่ลูกค้าเชื่อมต่อไว้อยู่แล้วนะครับ ความจำจะถูกบันทึกอยู่ในตัว ซี พี ยู board นะครับ ทดสอบ ดี วี ดี ครับ อันนี้จะมีปัญหาเรื่องกลไกเฟืองเสียงดังนะครับ เกิดจากตัวเฟืองตัวนี้เริ่มแตกนะครับ
ในรายการนะคะ ก็คือรายการคุณพระช่วยค่ะ
อันนี้จะมีปัญหาในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ
ที่อยู่ตอนข่าวรอบโลก ซึ่งที่สุดก็
เรื่องของ gain อัตราการขยายความดังนะครับ อันนี้ผมต้องปรับมาถึง
และในสำนักงานค่ะทุกซอกทุกมุม
เลเวลสี่สิบ เลยนะครับถึงจะมีความดังออกมา
เราจะปลุกความรู้สึกต่อไปทำให้เราฟัง
เนื่องจากตัวเมนบอร์ด
ใจได้
ชุดด้านหลังนี้นะครับ มีปัญหา
เพลงลิขสิทธิ์ขับร้องโดย
ทำให้เสียงไม่ดังนะครับ เกิดจากการที่ตัวภาคขยายเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้ถ้าสนใจเปลี่ยนแจ้งเพิ่มเติมได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ตัว ดี วี ดี มีเสียงเฟืองดังนะครับ ถ้าสนใจอยากเปลี่ยนก็เดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ทราบนะครับ แต่ถ้าเราเล่นผ่าน ยู เอส บี ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เสียงดังปกตินะครับ